Titan tv Man นั้นปรากฏตัวออกมาใน episode ที่ สี่สิบเอ็ด ของ Skibidi Toilet ซีซั่นที่ สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์หลังจากที่ Tv Man ปรากฏตัวออกมาหลังจากที่กองกำลังของ Speaker Man และ Camera Man กำลังจะพ่ายแพ้นะครับ Skibidi Toilet เริ่มที่จะต่อกรกับพวกมันได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรากฏตัวของ Tv Man ครับที่ได้ปล่อยลำแสงสีม่วงออกมาทำให้พวกมันเนี่ยถูกจัดการอย่างรวดเร็วนะครับ และมีการปรากฏตัวของเจ้า Big Tv Man ที่ได้ปล่อยลำแสงสีขาวออกมาทำให้เจ้า Skibidi Toilet เนี่ยเริ่มล่าถอยนะครับ แล้วก็เริ่มมีการกลัวเกิดขึ้น แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ Skibidi Toilet เนี่ยยังไม่รู้อะไรซะแล้วว่ายังมีอีกหนึ่งตัวละครที่น่ากลัวที่สุดของจักรวาล Skibidi Toilet ครับ นั่นก็คือ Titan tv Man ครับ ที่วันนี้อู๋ก็ซ้ำก็จะมาสรุปประวัติของตัวละครนี้ให้ฟังกันครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนชอบรายการนี้ฝากเพื่อนกดไลค์กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย Titan tv Man ถูกสร้างขึ้นมาโดยกองกำลังของ Tv Man นะครับ เพื่อช่วยเหลือกองกำลังของ Speaker Man แล้วก็ Camera Man หลังจากที่เจ้า Skibidi Toilet นั้นเนี่ยเริ่มมีวิวัฒนาการที่มากขึ้นนะครับ โดยประวัติของ Tv Man เนี่ยจะเป็นไททันที่สูงถึง สามสิบแปด เมตรเลยทีเดียว โดยจะมีการสวมชุดสูทพร้อมกับทีวีจอมอนิเตอร์ใหญ่นะครับ พร้อมกับจะมีจุดตรงกลางที่เหมือนกับจะเป็นกล้องที่มีลักษณะคล้ายๆกับเจ้า Titan Cameraman ครับ และมีหนามแหลมที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งคาดเดาว่ามันเอาไว้หยุดเจ้าพวกปรสิต Skibidi Toilet ขนาดใหญ่นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบเจ้า Titan Speaker Man ที่ถูกเจ้าปรสิตตัวใหญ่ของ Skibidi Toilet นะฮะทำการดูดกลืนให้กลายเป็นพวกของมันนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าแกนพลังสีม่วงเนี่ยเหมือนจะมีการปล่อยควันออกมารอบๆด้วยนะครับ โดยเจ้า Titan tv Man เนี่ยจะปรากฏออกมาแล้วก็จะปล่อยเสียงแปลกๆนะครับ เพื่อที่จะโจมตีเหล่า Skibidi Toilet ครับ โดยมีการโดยเปล่งแสงสีแดงออกมานะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าจะเป็นพลังแสนยานุภาพที่แข็งแกร่งที่สุดของ Tv Man เลยก็ว่าได้นะครับ อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของ Skibidi Toilet ก็ยังคงมีออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะต่อกรกับพลังสีแดงของเจ้า Titan tv Man ได้ ทั้ง Skibidi Toilet ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ก็ถูกกวาดล้างจนหมดเลยครับ และรวมไปถึงเจ้าตัว Titan tv Man เนี่ยก็ยังส่งหน้ายิ้มให้กับเหล่ากองกำลังของ Tv Man ด้วยนะครับ ซึ่งพลังของเจ้า Titan tv Man เนี่ยจะเป็นการใช้จอสีแดงที่อยู่ตรงหน้าจอนะครับ เพื่อทำลายเจ้า Skibidi Toilet ทั้งหมดเลยครับ และการปล่อยเสียงที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ โดยที่มาของเจ้าเสียงนี้เนี่ยมันเป็นเสียงของโลโก้ของค่าย ที เอช เอ็กซ์ ของค่ายหนังลูคัสฟิล์มนะครับ ที่จะมีการเปล่งเสียงอันนี้ออกมา เพื่อโจมตีใส่เจ้า Skibidi Toilet หน้าอกของ Titan tv Man นะครับ คิดว่าน่าจะมีการพัฒนามาจากการใช้พลังของเจ้า Spider Speaker ครับ แล้วก็มีการใช้เจ้าตัว Titan Camera Man ในการพัฒนาต่อด้วยนะครับ ทำให้ มันเกิดการเสียหายทางกายภาพของเจ้า Skibidi Toilet ครับ ซึ่งการโจมตีของเจ้า Titan ที วี Man เนี่ยก็สามารถกำจัด Skibidi Toilet เป็นจำนวนมากนะครับทำให้กองกำลังของ Skibidi Toilet นั้นหายไปเกือบหมดเลยนะครับ และเกิดเป็นทฤษฎีในการสร้างเจ้า Titan ที วี Man นี้ขึ้นมาเพื่อต่อกรกับเจ้า Titan Speaker Man ที่ยังคงติดเชื้อจาก G-Man Skibidi Toilet สองจุดศูนย์ อยู่ครับ ซึ่งส่งผลทำให้นี่คือการรวมตัวกันของ Tv Man Camera Man แล้วก็ Speaker Man นะครับในการสร้างเจ้าตัว Titan ที วี Man นี้ขึ้นมา ซึ่งการปรากฏตัวของมันเนี่ยมีการป้องกันอย่างแน่นหนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังของมันที่อาจจะไม่สามารถติดเชื้อปรสิตของเจ้าพวก Skibidi Toilet ได้เลยครับ พลังของเจ้า Titan ที วี Man ที่เปล่งแสงสีแดงออกมาเนี่ยมันสามารถทำให้เจ้าพวก Skibidi Toilet เนี่ยถูกกดชักโครกลงไปอย่างอัตโนมัตินะครับ คิดว่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งที่สามารถจัดการกับเจ้า G-Man สองจุดศูนย์ ได้ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าใน episode ต่อๆไปนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ อย่างไรก็ตามนี่เป็นซีซั่น สิบสาม ของเหตุการณ์เนื้อเรื่อง Skibidi Toilet นะครับที่ยังคงดำเนินต่อไป แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดในตัวไหนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้กันของกองกำลัง Tv Man นะครับ นอกจากนี้เนี่ยกองกำลัง Tv Man เนี่ยมีพลังแสนยานุภาพที่แข็งแกร่งมากๆ ที่สามารถที่จะใช้เจ้าตัว Big ที วี Man นะครับในการปล่อยลำแสงสีขาว เพื่อที่จะหยุดเจ้าพวก Skibidi Toilet ได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันว่าเจ้าฝั่ง Skibidi Toilet เนี่ยมันจะมีการตอบโต้กันอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าทุกๆ ครั้งที่เจ้า Skibidi Toilet ต่อสู้กับเจ้า Tv Man เนี่ยพอ Tv Man เปล่งแสงเสร็จปุ๊บ มันจะมีการทำหน้าแบบยิ้มยิ้มออกมานะครับทุกๆ ครั้งเลย ซึ่งน่าจะเป็นข้อความบางอย่างที่จะสื่อถึงตัวละครที่เรากำลังมองดูอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วก็ว่าได้นะครับ ซึ่งอาจจะมีอะไรที่ต่อยอดไปสู่เหตุการณ์ต่อๆไปครับ แต่ว่าผมคิดว่าพวก Cameraman แล้วก็พวก Speaker Man เนี่ยอาจจะต่อกรกับเจ้า Skibidi Toilet ในเวอร์ชั่นใหม่ๆ ค่อนข้างยากแล้วนะครับ แต่ว่า Tv Man เนี่ยจะเป็นความหวังเดียวเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของประวัติของเจ้า Titan ที วี Man ครับ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ